ICTV ขอเสนอรายการ ใครที่มีหูให้เขาได้ยิน รายการใครที่มีหูให้เขาได้ยินในวันนี้มีชื่อตอนว่าไว้วางใจในพระเจ้า เมื่อพระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่งที่มีชีวิต เช่นนั้นแล้วจะเป็นการดีที่จะไว้วางใจในพระองค์ เพราะพระเจ้ารู้จักเราดีกว่าใครอื่น แม้แต่เราเองก็ยังไม่รู้จักตนเองเท่าที่พระเจ้ารู้จักเรา ในพระคัมภีร์นั้นเต็มไปด้วยข้อพระคัมภีร์ที่เขียนถึงการไว้วางใจในพระเจ้า ถึงกระนั้นก็ตาม มีผู้เชื่อในพระเจ้าหลายๆคนไม่ได้ฝึกฝนความเชื่อเพียงพอที่จะเห็นมือของพระเจ้าทำการงานในชีวิตของเขา ผู้ที่วางใจในพระเจ้าและได้เชื่อในฤทธานุภาพของพระเจ้าจะบอกคุณได้ว่าถ้อยคำของพระองค์เป็นจริง เราสามารถไว้วางใจในพระเจ้าในทุกๆเรื่องในชีวิตของเรา การไว้วางใจในพระเจ้าคือการแน่ใจว่าพระองค์รู้ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ และพระองค์ปรารถนาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราทุกๆคน วิธีที่เราจะเริ่มไว้วางใจในพระเจ้าได้ดี คือการเริ่มเรียนรู้ถ้อยคำของพระองค์ หนังสือโฮเชยาบทที่4ข้อ6ในพระคัมภีร์บอกเราว่า ประชากรของเราถูกทำลายเพราะขาดความรู้ และในหนังสืออิสยาห์บทที่5ข้อ13บอกเราว่า เพราะฉะนั้นชนชาติของเราจึงตกเป็นเชลยเพราะขาดความรู้ โอ้โห หากประชากรของพระเจ้าขาดความรู้ เขาจะถูกทำลายและตกเป็นเชลย นี่เป็นถ้อยคำที่แรงอยู่นะครับ เราก็เห็นแล้วนะครับว่า การมีความรู้เกี่ยวกับพระเจ้า จะปกป้องเราจากการถูกทำลาย หรือการเป็นเชลยของมารซาตาน คนเป็นจำนวนมากยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นเป็นเชลยของซาตาน แต่พระเจ้าได้มีแผนการให้ทุกคนเป็นอิสระ แต่คนเหล่านี้ต้องรู้ถึงแผนการของพระเจ้าก่อน และเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าได้บอกไว้ ผู้ที่เชื่อในพระเยซูต้องใฝ่หาและเรียนรู้เรื่องของพระเจ้า และเมื่อนั้นความเชื่อถึงจะมา จำไว้นะครับว่าในพระคัมภีร์บอกเราว่าความเชื่อมาโดยการได้ยินถ้อยคำของพระเจ้า ในฐานะที่เป็นคริสเตียน เราต้องมีความเชื่อในพระเจ้า และเชื่อว่าพระองค์จะทำอย่างที่ถ้อยคำของพระองค์ได้บันทึกไว้ ต่อไปเป็นข้อพระคัมภีร์อันงดงามที่จะช่วยเสริมสร้างความเชื่อสำหรับผู้ที่เชื่อ ถ้อยคำของพระเจ้าเขียนไว้ในหนังสืออิสยาห์บทที่ 41 ข้อ 9 ถึง 13 ว่า เจ้าเป็นผู้ที่เรานำมาจากปลายแผ่นดินโลก และเรียกมาจากที่ไกลสุดของโลก แล้วพูดกับเจ้าว่า เจ้าเป็นผู้รับใช้ของเรา เราได้เลือกเจ้าและไม่ปฏิเสธเจ้า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา ดูเถิด ทุกคนที่โกรธเคืองเจ้าจะต้องอายและอดสู คนทั้งหลายที่ต่อสู้กับเจ้าจะกลายเป็นศูนย์และพินาศไป เจ้าจะค้นหาคนที่ต่อสู้กับเจ้า แต่เจ้าจะไม่พบเขา ผู้ทำสงครามกับเจ้าจะกลายเป็นศูนย์และไม่เหลืออยู่ เพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เราฉวยมือขวาของเจ้าไว้ คือเราที่พูดกับเจ้าว่า อย่ากลัวเลย เราเองจะช่วยเจ้า เป็นข้อพระคัมภีร์ที่มีฤทธานุภาพจริงๆ พระเจ้าบอกเราว่าเราไม่ต้องกลัวสิ่งใด แต่ผู้คนในโลกกลับถูกครอบงำไปด้วยความกลัว เพราะเขาไม่รู้จักพระเจ้า ความกลัวเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความเชื่อ และเมื่อเราเกิดความกลัว มันจะลบความเชื่อของเราไป อิสยาห์บทที่ 54 ข้อ 17 เป็นข้อพระคัมภีร์อีกข้อที่จะเป็นหลักช่วยเราได้ ไม่มีอาวุธชิ้นใดที่ต่อสู้เจ้าและเอาชนะเจ้าได้ เจ้าจะหักล้างทุกลิ้นที่เป็นปรปักษ์กับเจ้า นี่เป็นมรดกของบรรดาผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า และความชอบธรรมของเขามาจากเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนี้ ความจริงที่น่าเรียนรู้ ในพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์มีหนังสือรวมทั้งหมด 66 เล่ม และมีจำนวน 1,188 บท บทที่สั้นที่สุดคือเพลงสดุดีบทที่ 117 และบทที่ยาวที่สุดอยู่ในหนังสือเพลงสดุดี 119 คราวนี้หากเรามาดูข้อพระคัมภีร์ที่อยู่กึ่งกลางพระคัมภีร์ที่สุด ซึ่งคือหนังสือเพลงสดุดีบทที่ 118 ข้อ 8 ซึ่งเขียนไว้ดังนี้ การวางใจในพระเจ้าก็ดีกว่าที่จะเชื่อใจในมนุษย์ มีอีกข้อพระคัมภีร์ที่พูดถึงการไว้วางใจในพระเจ้าและเกี่ยวข้องกับสุขภาพของเรา สุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 5 ถึง 8 จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น อย่าคิดว่าตนมีปัญญา จงยำเกรงพระเจ้า และจงหันจากความชั่วร้าย นี่จะเป็นพลานามัยแก่เนื้อหนังของเจ้า และให้กำลังแก่กระดูกของเจ้า ไม่เพียงแต่เนื้อหนังและกระดูกที่จะมีสุขภาพที่ดี เพราะข้อพระคัมภีร์ต่อไปยังบอกเราว่าพระเจ้าจะเป็นโล่กำบังให้กับเรา 2 ซามูเอล 22 ข้อ 31 สำหรับพระเจ้า วิถีของพระองค์นั้นดีพร้อม คำพูดขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่มีข้อผิดพลาด พระองค์ทรงเป็นโล่สำหรับทุกคนที่เข้าลี้ภัยในพระองค์ มีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าดาวิด ซึ่งภายหลังได้มาเป็นกษัตริย์ พระเจ้าได้แต่งตั้งเขาให้เป็นกษัตริย์องค์ที่3ของประเทศอิสราเอล กษัตริย์ดาวิดขึ้นปกครองถึง33ปี ตั้งแต่ปี 1003 ไปถึงปี 970 ก่อนปีคริสตศักราช ได้มีบันทึกไว้ว่า พระผู้ช่วยให้รอดของโลกนี้จะมาจากลูกหลานของเขา และสิ่งนี้พิสูจน์แล้วว่าเป็นจริง พระเยซูเกิดมาในเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด ทุกวันนี้พระเยซูนั่งอยู่ในตำแหน่งกษัตริย์เหนือกษัตริย์ และเจ้าเหนือเจ้า และปกครองอยู่จากสวรรค์ กษัตริย์ดาวิดเป็นกษัตริย์ที่พิเศษ และเหตุใดถึงเป็นเช่นนั้น พระเจ้าบอกว่ากษัตริย์ดาวิดเป็นผู้ที่แสวงหาหัวใจของพระเจ้าจริงๆ และพระเจ้าปรารถนาให้เราเข้าใจว่าการเป็นผู้ที่แสวงหัวใจของพระเจ้านั้นเป็นอย่างไร แม้กษัตริย์ดาวิดไม่ได้ทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอ และเขาก็รับผลที่ร้ายแรงจากการกระทำของเขา แต่กษัตริย์ดาวิดยังเรียกร้องความช่วยเหลือและเปิดใจกับพระเจ้า ในทางกลับกัน พระเจ้าก็ได้ช่วยเหลือกษัตริย์ดาวิดตลอดชีวิตของเขา กษัตริย์ดาวิดได้ถ่อมตนต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า กษัตริย์ดาวิดไว้วางใจในพระเจ้า เมื่อเราวางไว้ใจในพระเจ้าแทนพละกำลังของเรา หรือในการไว้วางใจในมนุษย์ เราจะเต็มล้นด้วยการอวยพร ให้เรามาดูว่าข้อพระคัมภีร์ในหนังสือเยเรมีย์บทที่ 17 ข้อ 5-8 เขียนไว้ว่าอย่างไร พระเจ้ากล่าวไว้ดังนี้ว่า คนที่วางใจในมนุษย์ และให้เนื้อหนังเป็นกำลังของเขา และใจของเขาหันออกจากพระเจ้า คนนั้นก็เป็นที่แช่งสาป เขาเป็นเหมือนพุ่มไม้ที่อยู่ในทะเลทราย และจะไม่เห็นสิ่งที่ดีที่มาถึง เขาจะอาศัยอยู่ในแผ่นดินที่แตกระแหงในถิ่นทุรกันดาร ในแผ่นดินที่เค็มที่ไม่มีคนอาศัย คนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพร คือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระเจ้า เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ ซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำ เมื่อแดดส่องมาถึงก็ไม่กลัว เพราะใบของมันคงเขียวอยู่เสมอ และไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง เพราะมันไม่หยุดที่จะเกิดผล เราเห็นแล้วว่า เมื่อเราไว้วางใจในมนุษย์ และปล่อยให้เนื้อหนังเป็นกำลังของเรา เราจะถูกสาปแช่ง เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ เราได้ตีห่างจากพระเจ้า แต่เราก็เห็นว่า เมื่อเราไว้วางใจในพระเจ้า เมื่อความลำบากมา เราก็จะไม่กลัว เราจะไม่กระวนกระวาย เมื่อเราขาดแคลน แต่จะเกิดผลอยู่เสมอ นี่คือการอวยพรสำหรับผู้ที่ไว้วางใจในพระเจ้า ในถ้อยคำของพระเจ้า มีคำสัญญามากมายที่พระองค์มีต่อผู้ที่เชื่อและไว้วางใจในพระองค์ ข้อพระคัมภีร์ที่คุณได้ยินเป็นเพียงคำสัญญาเล็กๆน้อยๆของพระเจ้า ถ้อยคำของพระเจ้าจะไม่มีวันล้มเหลว หากสิ่งนี้ไม่ได้เป็นจริง พระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์คงจะไม่ได้เป็นหนังสือขายดีอันดับหนึ่งของโลกนี้แน่นอน ต่อไปเป็นข้อพระคัมภีร์ที่จะสร้างความเชื่อของคุณในพระเจ้า สดุดี 9 ข้อ 10 ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกคนที่รู้จักพระนามของพระองค์จะวางใจในพระองค์ เพราะพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งบรรดาผู้ที่แสวงหาพระองค์ สดุดี 28 ข้อ 7 พระเจ้าทรงเป็นกำลังและเป็นโล่ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ ข้าพเจ้าจึงได้รับความอุปถัมภ์ และจิตใจของข้าพเจ้าก็ปิติยินดียิ่ง ข้าพเจ้าจะขอพระคุณพระองค์ด้วยบทเพลงของข้าพเจ้า สดุดี 32 ข้อ 10 อันความทุกข์ของคนธรรมนั้นมีมาก แต่ความรักมั่นคงจะล้อมบุคคลที่วางใจในพระเจ้า สดุดี 34 ข้อ 8 เชิญชิมดูแล้วจะเห็นว่าพระเจ้าประเสริฐ คนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุข สดุดี 34 ข้อ 22 พระเจ้าทรงไถ่ชีวิตผู้รับใช้ของพระองค์ ทุกคนที่เข้าลี้ภัยในพระองค์จะไม่ถูกลงโทษ สดุดี 37 ข้อ 4 ถึง 5 จงปิติยินดีในพระเจ้า และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน จงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้า จงวางใจในพระองค์ แล้วพระองค์จะทรงช่วยท่าน อย่างที่คุณเห็น มีคำสัญญาอันเลอเลิศมากมายให้กับคุณเมื่อคุณไว้วางใจในพระองค์ พระเจ้าบอกเราว่าเราต้องเป็นอย่างเด็กเพื่อเข้าอาณาจักรของสวรรค์ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะเด็กนั้นมีความเชื่อและไร้เดียงสา เมื่อพ่อแม่บอกให้เด็กทำอะไรก็ตาม เด็กก็จะทำตาม เพราะไว้วางใจในพ่อแม่ พระเจ้าคือพ่อแม่ของเรา เราต้องเรียนรู้ที่จะไว้วางใจในพระองค์ เด็กนั้นมีความไว้วางใจในพ่อแม่อย่างมาก เราเองต้องเชื่อว่าพระเจ้าจะไม่หวังร้ายใดๆต่อเรา พระองค์เพียงแต่ต้องการอวยพรเราและให้ชีวิตที่เต็มล้นกับเรา ให้เรามาดูว่าคำสัญญาของพระเจ้าที่มีให้กับผู้ที่วางไว้ใจในพระองค์กันต่อครับ สุภาษิต 28 ข้อ 25 คนโลภเร้าให้เกิดการวิวาท แต่ผู้ที่วางใจในพระเจ้าจะเจริญรุ่งเรือง สุภาษิต 29 ข้อ 25 การกลัวคนได้วางบ่วงไว้ แต่คนที่วางใจในพระเจ้าก็ปลอดภัย เยเรมีย์ 39 ข้อ 18 เพราะเราจะช่วยเจ้าให้รอดเป็นแน่ และเจ้าจะไม่ล้มลงด้วยดาบ แต่เจ้าจะมีชีวิตเป็นบำเหน็จแห่งการสงคราม เพราะเจ้าได้ไว้วางใจในเรา พระเจ้ากล่าวดังนี้ นาฮูม 1 ข้อ 7 พระเจ้าประเสริฐ ทรงเป็นที่กำบังแข็งแกร่งในวันยากลำบาก พระองค์สนใจผู้ที่เข้ามาลี้ภัยในพระองค์ อิสยาห์ 40 ข้อ 31 แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะได้รับกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ย เขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย อย่างที่คุณเห็น มีคำสัญญาอันเลอเลิศมากมายให้กับคุณเมื่อคุณไว้วางใจในพระองค์ วันนี้ผมขอหนุนใจคุณที่จะก้าวออกมาในความเชื่อ และไว้วางใจในพระเจ้าในสิ่งที่คุณปรารถนา ถ้อยคำพระเจ้าบอกเราว่า ที่ใดเหมือนจะไม่มีหนทาง พระเจ้าจะเตรียมหนทางไว้ให้ มีอีกถ้อยคำหนึ่งที่เลอเลิศเหมือนกัน เพราะไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าพระเจ้าได้เตรียมหนทางให้กับมนุษย์ทุกคนเพื่อรับชีวิตใหม่ พระเจ้าเองได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และนามของพระองค์คือเยซู เยซูมีความหมายว่าพระเจ้าผู้ช่วยให้รอด และยังมีชื่อเรียกพระองค์อีกนามหนึ่งว่า อิมมานูเอล ซึ่งมีความหมายว่าพระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้ามาที่โลกและใช้ชีวิตท่ามกลางพวกเราโดยไม่กระทำบาปแต่อย่างใด พระองค์ได้มอบชีวิตและยินยอมให้ผู้กล่าวโทษตรึงพระองค์บนไม้กางเขน เพื่อว่าผู้ใดที่เชื่อในพระองค์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์พระเยซูได้ฟื้นขึ้นจากความตาย และในวันนี้พระองค์อยู่ในสวรรค์กับพระเจ้าพระบิดาอธิษฐานให้กับเราทุกๆคน เรื่องนี้เป็นความจริง ไม่ใช่เรื่องโกหก หลายๆคนได้เห็นพระองค์หลังจากที่พระองค์ฟื้นขึ้นจากความตายอีกด้วย พระเยซูพูดว่า เราเป็นทาง เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครไปหาพระบิดาได้นอกจากผ่านทางเรา ต่อไปเป็นคำสัญญาของพระเจ้าสำหรับผู้ที่ไว้วางใจในพระองค์ เรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า แล้วเจ้าจะร้องทูลเรา และมาอธิษฐานต่อเรา และเราจะฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเรา และพบเรา เมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า พระเจ้าไม่ฝืนให้คุณเชื่อในพระองค์ พระองค์ได้ให้เสรีกับทุกคนที่จะเลือกรักพระองค์ เพราะถ้าหากคุณรักใคร คุณจะให้อิสระเขาที่จะเลือก หากคุณปรารถนาให้พระเยซูเข้ามาในชีวิตของคุณ เรามีคำอธิษฐานที่คุณสามารถพูดตามครับ ท่านผู้ชมครับ กรุณาอธิษฐานออกเสียงตามผมนะครับ พระบิดาในสวรรค์ ข้าพเจ้ามาหาพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์ ข้าพเจ้าขอให้พระองค์อภัยบาปของข้าพเจ้า และช่วยเหลือข้าพเจ้าในการดำเนินชีวิต ช่วยข้าพเจ้าที่จะรู้จักพระองค์มากขึ้น ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้า ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์ได้สิ้นชีพเพื่อความบาปของข้าพเจ้า พระองค์ได้ฟื้นขึ้นจากความตายและยังมีชีวิตอยู่ ขอบคุณพระองค์สำหรับความเมตตาของพระองค์ ข้าพเจ้าได้รับความรอดโดยพระคุณของพระองค์ และไม่ใช่เพราะการกระทำใดๆของข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าเป็นลูกของพระองค์ อาเมน หากคุณได้อธิษฐานตาม ผมขอต้อนรับคุณเข้าครอบครัวของพระเจ้า ครอบครัวพระเจ้าเป็นครอบครัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ หากคุณต้องการพระคัมภีร์สักเล่ม เราจะจัดส่งให้ฟรี โทรมาหาเราสิครับที่หมายเลข 083 986 4327 ครับ ขอพระเจ้าอวยพรคุณ และขอบคุณที่ชมรายการ เรารักคุณทุกคนนะครับ และคุณไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่า พระเจ้ารักคุณ และปรารถนาสิ่งดีๆให้กับคุณเสมอ ขอให้สันติสุขของพระองค์อยู่กับคุณเสมอ สวัสดีครับ